สวัสดีครับ FC ผู้คุมไทบ้านครับมื้อนี้มาพบกันอีกคือเก่านะครับมื้อนี้กสิพา พี่น้อง FC เฮามื้อนี้ได้มาบ้านพักท่านผบ.ครับผมแล้วมื้อนี้สิมาปลูกต้นไม้ ก็คือว่าย้ายต้นไม้ จากในถุงดำนะครับ ย้ายต้นไม้ในถุงดำไปลงกระถางนะครับเดี๋ยวก็จะมีการผสมดินเตรียมดิน นะครับ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งต้นไม้เพิ่นครับ นี่ครับต้นไม้ มันอยู่ในถุงดำนะครับนี่ถุงดำมีประมาณเกือบ20ต้นครับเดี๋ยวผม ก็สิผสมดินแล้วก็สิเอาลงตะกร้าไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นต้นไม้ เป็นไม้พันธุ์ใหญ่นะครับคันสิเอาลงในดินเลยต้นน้อยๆมันก็ย่านมันตาย นะครับก็เลยจะต้องเอาช่ำไว้ก่อนนะครับช่ำใส่ตะกร้าไว้จัก ปี2ปีพุ่นละครับจะค่อยเอาลงดินปลูกนะครับนี่ครับผมต้นไม้เฮาก็มีหลายประเภทครับ ต้นอันนี้เป็นต้น เลมอนครับนี่ต้นเลมอน ครับผม เป็นเลมอนครับ ยับมานี่อันนี้มันหยังนี่ อันนี้ก็เลมอนคือกันครับอันนี้ก็เลมอนคือกัน อันนี้เป็น อะโวคาโดเลยครับนี่เป็นอะโวคาโดครับนี่เห็นบ่หัวมัน นี่ต้นอะโวคาโดครับ แล้วก็สิมีต้น หมากพร้อม ต้นหมากต้นปาล์มปุ่นนะครับเป็นบ่ผู้ซอยมาแล้ว นี่ครับ ต้นใหญ่กับประมาณ10ต้นครับนี่เรียงกันนี่ใส่กระถางใหญ่10ต้น ครับมีเลมอนมีเชอร์รี่ อันนี้น่าจะเป็นต้นเชอร์รี่ อันนี้น่าจะเป็นต้นเชอร์รี่อันนี้ต้นเลมอน อันนี้ต้นเชอร์รี่ครับอันนี้เป็นต้นอะโวคาโดครับ มี3ประเภท นี่ต้นน้อยนี่บ่อ๋อนี่เชอร์รี่ผสมนี่เพิ่นว่านี่เชอร์รี่ผสมนี่ใบเชอร์รี่ว้า เห็นบ่ล่ะผู้ซอยเฮา ครับผม เดี๋ยวก็สิมาเตรียมดินแล้วครับเดี๋ยวค่อยเบิ่งกัน ติดตามกันแล้วกันนะครับผมนี่ครับผมวัสดุเฮาก็มีดินปลูกครับ อันนี้ดินปลูกดินสำหรับปลูก อันนี้ ขี้งัวครับนี่ถุงขี้งัว ขี้งัวก็ซื้อมาพร้อมครับ อันนี้เป็นแกบดำ อันนี้ถุงแกบดำครับอันนี้เป็น กาบมะพร้าว ครับกาบมะพร้าวแบบหยาบ อันนี้เป็นกาบมะพร้าวแบบละเอียด แล้วก็มีตะกร้าครับนี่ ตะกร้าที่สำหรับใส่เพาะปลูก ครับผม ครับผมบัดนี้เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเดี๋ยวเราก็สิไป ผสมดินทั้งหลัง นะครับผสมดิน นี่ครับใส่พื้นที่บริเวณนี่แหละครับผสมดินกับอุปกรณ์ที่เรา เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปผสมดินกันเลยครับ
ได้อยู่นะ ทำไม่ได้ไม่ได้
นี่ครับหลังจากเข้าผสมดินเสร็จแล้วบาดนี้ก็สิเป็นการเกลี่ยดินครับนี่ เดี๋ยวเกลี่ย หน้าดินลงมาครับแล้วยังค่อยสิใส่ ดินซุ่มอื่นผสมครับใส่ส่วนผสมอื่นนี่ครับผู้ช่วยนะมีผู้ช่วยด้วย
อู้รอมานานแล้วช่วงนี้
โรยลงนิดเดียวนะไม่ใช่โรยลงหมดนะเนี่ย เอาทำให้มันเป็นรูตรงกลาง ให้มันเป็นรู ให้เป็นรูตรงกลาง โอเค ผสมดินครับผสมดิน เคลียร์ดินใส่เป็นหูตรงกลางเรียบร้อยแล้วบัดนี้เราก็สิแกะเอาส่วนผสมต่างๆใส่ครับเดี๋ยวอันดับแรกใส่ดินปลูกก้อนดินปลูกถุงครับดินปลูกสีดำ แกะใส่ไปก่อนโอ้ผู้ช่วยสุดยอดเลย <laughs> เอาดินปลูกใส่แล้วบัดนี้ก็ ปุ๋ยคอกครับขี้งัวครับขี้งัวต่อเลยครับบัดนี้
ช่วยกันเทดินก่อน
ยังเนี่ยขี้งัวลงเลย
ว่า
ครึ่งกระสอบ ครึ่งกระสอบพอเพราะว่าเหลืออีกครึ่งนึงเดี๋ยวเอาไว้โรยหน้าไว้ให้หน้าดินมันแห้ง
มันไม่ออก
ใส่กากมะพร้าวครับชนิดหยาบ แล้วก็แกบดำครับสวมลงไป ไว้สักครึ่งกระสอบพอ แกบดำ3ถุงใส่เลย
ถ้าละเอียดมาก
โอเคครับใส่เมื่อแล้วบัดนี้ขั้นตอนสุดท้ายครับนี่ใส่ยาฆ่าเชื้อราครับหรือเขาเรียกว่าไตโคเดอร์มาครับ ช่วงนี้ฝนมันหลายครับ ต้องใส่ยาฆ่าเชื้อราจักหน่อยครับโรยโรยโรยลงไปน้ำ
ออกตัวเลยนะ
นี่ครับ
ว้าว้า
มันเป็นราดีมันจะไปฆ่าเชื้อราไม่ดี ทำให้เชื้อราไม่ดีไม่ต้องมากัดกินพวกรากลูก ส่วนผสมครบเรียบร้อยแล้วบัดนี้ผสมใส่กันเลยครับ
หาดอยู่ไหนนะ
ไปปะ โอเคครับเรียบร้อยแล้ว <coughs> เดี๋ยววันนี้ก็สิ พักไว้จักหน่อยครับบ่แม่นว่าพักเสร็จอหย่างนะครับพักเซาเมื่อย พักเซาเมื่อยจักหน่อยแล้วเราก็สิตักใส่กระจาดเลยครับตักใส่เข่งเราเลยครับผม <coughs> นี่ครับเรียบร้อยแล้วผสมดีเรียบร้อยแล้วบัดนี้เราสิเอาใส่ตะกร้าเด้อครับบัดนี้ ตะกร้าก็สีงามงามครับ แต่ว่าก่อนอื่นนี่ ดากตะกร้ามันเป็นปล้องครับเป็นปล้องเป็นหูเดี๋ยวเราหาพวกเศษไม้ เอาเศษไม้ใส่ซะก่อนครับยังค่อยตักดินใส่มันยังค่อยสิบ่ไหล ปึ๊บ นี่ครับ เอาเศษใบไม้ใส่ไปน้ำครับใส่ห้องดากไปก่อนครับมันค่อยบ่ไหล เอาต้นนี้ก็ได้หน่อยจัง ดีมัดลงไป เอาใส่จะเครื่อง เอาเครื่องเคียงก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเอาต้นไม้มาวัดเบิ่งก่อน นี่ครับ เอามาลองเอามาปลูกก่อนต้นแรกครับเป็นต้นเลมอนครับผม ต้นเลมอนปลูกก่อน ปลายถุงมันเกินเราก็ต้องเอาดินออกก่อนครับ ดินเก่านี่ก็ให้อยู่ระดับกับ กระถางเก่า ก่อนที่เราสิเอามาปลูกกับ บีบถุงก่อนนะครับแล้วบีบถุงให้มันแน่นๆซะก่อนครับ เดี๋ยวดินมันสิแตกครับยามเราแกะถุงออก นี่ครับต้นเลมอนครับผม นี่ครับใส่ดินให้มันอยู่ ระดับต้นเก่า นี่ครับระดับต้นเก่ามันอยู่นี่ ใหญ่สูง ครับหลังจาก ปลูก นะครับกดดินแน่นเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ก็เอาขุยบักพร้าวครับขุยละเอียดครับ ห้องก็เลยครับ อันนี้คือ เอาไว้สำหรับเก็บความชื้นของหน้าดินครับ ครับหลังจากนั้นก็เอาขุยบักพร้าวหยาบครับห้องไปอีกรอบนึงครับ ช่ำไปนี่จะประมาณจะเป็นปีพุ่นละครับยังค่อยเอาลงดินปลูกครับ เรียบร้อย ต้นนี้เป็นต้นอะโวคาโดครับนี่เห็นบ่เนี่ยลูกอะโวคาโดครับ ผมก็ยังบ่เคยเห็นต้นใหญ่ต้น จริงๆของมันคือกันครับเห็นแต่ต้นพันธุ์มัน คันเอาต้นจั่งซี้ลงดินเลยไอ้เพิ่นย้าน มันตายครับก็เลยต้องเอามาชำซะก่อนครับแล้วค่อยเอาลงดิน ครับผม ก็สิใส่ขุยบักพร้าวห้องนาเพราะว่าดินอยู่นี่มันเป็นดินร่วนครับ ดินร่วนนี่คันหลังจากรดน้ำไปหน่อยนึงเนี่ยมันสิบ่อุ้มน้ำครับน้ำมันสิ หายไปเลยแล้วมันก็สิแห้ง แห้งแล้วมันเก็บความชื้นได้บ่หลายครับ เราก็เลยต้องใส่ขุยบักพร้าวซอยครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด ก็20ต้น นะครับ20ต้นก็มีต้นบักม่วงนำ นี่ครับต้นบักม่วง2ต้นนะครับ ทางพุ่นก็เป็นต้นหมากเตี้ยครับ อันนี้ก็เป็น อะโวคาโด อันนี้เป็นเลมอนก้อนครับนี่2ต้นแรกนี่เป็นเลมอนครับอันนี้เป็นอะโวคาโด ครับผม อันนี้เป็นเชอร์รี่ครับนี่ต้นเชอร์รี่ผสม นี่ครับมีอยู่4-5 พันครับเรียบร้อยแล้วครับเอาลงกระถางเรียบร้อย ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้เราก็ใส่ปุ๋ย นี่ครับปุ๋ย ที่หาชนิดนะครับปลูกมื้อนี้เป็นการย้ายจากถุงดำนะครับเอามาลงในกระถางดำนะครับ ในเข่งนะครับเพื่อที่จะช่ำใส่เวลาช่ำโดนๆนะครับผมคนอยู่ในเข่งคันเราเอาต้นน้อยๆไปลงในดินเลยมันก็สิ ตายแน่บ่ตายแน่นะครับการอัตราการรอดมันก็สิบ่หลายนะครับผมก็ขอบคุณ FC ผู้คุมไทบ้านละกันนะครับที่เบิ่งติดตามในคลิปนี้ ยังเป็นกำลังแรงใจให้กับผู้คุมไทบ้านคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า นะครับใน EP หน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ